โตเกียวเนยกรอบและ ขนมเนยกรอบ อันนี้จะรสชาติเค็มๆ เดี๋ยวลองชิมกระปุกนี้ดูนะคะ อร่อย นี่ลองชิมดูอร่อยหรือเปล่า อืม อันนี้น่าจะกรอบเหมือนที่เคยกิน อืม กรอบมาก อืม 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 โตเกียวเนยกรอบนี่ ลูกสาวชอบสั่งมาให้คุณแม่กินประจำเลย อันนี้เป็น เนยธรรมดาก็จะเป็นรสชาติออกเค็มๆรสชาติเนย อืม อร่อยคนละแบบ อืม อืม พูด
อันนั้นแรมตะล่วงก็ก็ก็
อืม น้องโบชอบสั่งมาให้กินประจำ
ไปทะเลมันซื้อให้ มันเป็นกลมๆหวานๆโบ
อืม จะมีแบบสีดำด้วยชาโคเนาะ
ครอบโบสีเขียวโบมชอบซื้อให้
อืม โอเค เทส อืม อืม